สวัสดีครับ ก็ พบกันอีกครั้งนะครับ เทปนี้กลับมาฟังเรื่องราวกันต่อเลยนะครับ ก็ปีพศ น่าจะปีพศ54นะครับ54หรือ55เนี่ยนะครับ ที่ผมได้ เลิกกับแฟนที่เชียงใหม่นะครับปี53นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นไม่นานผมก็ได้มา ทำโต๊ะปิงปอง ก็ไปซื้อโต๊ะปิงปองของเมอรี่คิงที่เขาเลิกกิจการมานะครับ แล้วก็มาเปิดที่สามยอดเนี่ยนะครับ ครับก็ยังมีเพื่อนรุ่นพี่อีกคนหนึ่งครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ ในเทปที่ผ่านมานะครับ เพื่อนรุ่นพี่คนนี้ก็อายุก็มากกว่าผมประมาณน่าจะ 5-6 ปีนะครับ ก็ภายหลังก็มาทราบว่าเขาก็ ทำโรงพิมพ์เหมือนกัน ก็อาชีพเดียวกันกับผม นะครับทำโรงพิมพ์ แล้วก็ ได้รู้จักกันที่โต๊ะปิงปองนะครับเขาก็มาเล่นปิงปองที่เมอรี่คิงนะครับ เสร็จแล้วก็รู้จักกันแล้วก็พอผมมาทำที่สามยอดเขาก็ มาเป็นลูกค้าของผมด้วยนะครับ แล้วก็ ภายหลังจากที่เขามาเล่น ไม่นานเนี่ยเขาก็พาเด็กสองคนนะครับ ก็อายุน่าจะ6ขวบคนหนึ่ง7ขวบคนหนึ่งมานะครับเขาก็บอกว่าเป็นลูกชายเขา นะครับ ผมก็สงสัยก็เลยถามเขาก็คุยให้ฟังว่า เขาก็ไปสู่ขอผู้หญิงที่ลพบุรีนะครับ คนหนึ่ง อายุ 25 ปีนะครับ ส่วนตัวเขาเองตอนนั้นก็อายุ 65 นะครับ แล้วก็ ไปสู่ขอ ก็หมดค่าใช้จ่ายไปประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับผมก็คุยกันเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ แล้วเสร็จแล้ว ก็มา มีลูกด้วยกัน2คนนะครับ ก็ คนหนึ่งชื่อเล่นนะครับ ชื่อแบงค์อีกคนหนึ่งคนน้องก็ชื่อชาตินะครับ ก็อะไรกลายเป็นแบงค์ชาตินะครับ2คน ก็ ฟังเรื่องราวเขาผมก็นึกขำในใจนะครับ แต่ก็ แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาก็ไปสู่ขอนะครับ ก็หมดเงินไป 200,000 กว่าบาทนะครับ ทีนี้ผมก็มาคิดว่า ทำไมเขาก็อายุ65แล้วนะครับแล้วก็ เขายังไปสู่ขอเมีย อายุ25ได้นะครับแล้วก็ อายุผมก็น้อยกว่าเขาตอนนั้นก็น่าจะ ยังไม่ถึง60นะครับก็เลยคิดว่า เรา ก็คิดอยากจะมีครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาภรรยา2คนของผมนี่ก็ได้เสียชีวิตไป ได้เสียชีวิตไปคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งก็เลิกกันนะครับก็มีลูกด้วยกัน5คนนะครับและอีกอย่างหนึ่ง เราก็ ลูกๆก็โตกันหมดแล้ว นะครับลูกๆผมก็ทั้ง5คนก็โตกันหมดแล้วก็ ยังไม่มีใครแต่งงานอะไรสักคนเราก็อยากจะอุ้มหลานมันก็ยังไม่ได้นะครับไม่ได้เราก็เลยคิดว่า ในเมื่อลูกเขายังไม่พร้อมที่จะมี เรามันก็ยังมีน้ำยาอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าจะหา อีกสักคนหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อที่จะได้มีลูกเล็กนะครับแล้วก็ส่วน คนที่ว่า ส่วนรุ่นพี่ที่ว่านี่ก็ ฉายาเขานะครับฉายาเขาก็ คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เพราะว่า แกก็ตีปิงปอง ก็ไม่เก่งนะครับแต่เพียงแต่ว่าแกตั้งรับได้เหนียวแน่นนะครับตั้งรับได้เหนียวแน่นแบบคอมพิวเตอร์เลยตีไปตีไปยังไงทุกกระบวนท่าเขาก็รับกลับมารับเข้ามาแบบเป็นคู่ซ้อมคู่รับอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ ภายหลังเขาก็พาลูกมาเที่ยว นะครับเราก็เห็นเด็กๆน่ารักเราก็ บางทีเขาพามา ตีปิงปองที่สามยอดนะครับที่สามยอดติดกันก็เป็นสวน ลมณีนาถนะครับ สวนลมณีนาถก็ บางทีเขามา แม่เขาไม่ได้มาเขาก็ มาตีกับเพื่อนๆนะครับทีนี้เด็กสองคนนี้ก็เป็นเด็กซนนะครับก็ เด็กเป็นเด็กผู้ชายทั้งคู่ก็เป็นเด็กซนก็ ผมก็พาไปเดินเล่นที่สวนแล้วก็ปล่อยให้พ่อเขาก็ ไปตีกับ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนที่มาตีนะครับ แล้ว ก็พามาอยู่หลายครั้งนะครับแล้วผมก็นึกถึงเขาว่าเขาก็บอกว่าเขา ก็ไประหว่างช่วงที่ มีแฟนที่ลพบุรีเนี่ยเขาก็ไปขับรถเขาก็ขับรถไปมานะครับเขาก็ขับรถไปมาที่ ที่ลพบุรี นะครับกรุงเทพลพบุรี ก็ไปบ่อยนะครับก็ไม่น้อยกว่าผมเลยนะครับไม่น้อยกว่าผมที่ขึ้นกรุงเทพเชียงใหม่ เป็นว่าเล่นเลยครับจนเขามีลูกด้วยกัน2คนนะครับ แล้วก็ ต่อมาไม่นาน เขาก็ เสียชีวิตลงนะครับเขาก็เสียชีวิตลงเมื่อตอนอายุได้ประมาณสัก70 72 73เนี่ยนะครับ ก็หลังจากที่ลูกเขาได้ 6-7 ขวบนะครับเขาก็เสียชีวิตลงนะครับ แล้วทีนี้ก็ พอเขาเสียชีวิตลงก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มาตี นานหลายเดือนเลยนะครับไม่ได้ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาหายไปไหน ผมก็โทรศัพท์ไปนะครับก็แฟนเขาก็มารับแล้วก็บอกว่าเฮียก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็มันเวลาก็ผ่านมาก็คิดถึงเด็กสองคนนะครับเด็กสองคนนั้น เป็นผู้ชายทั้งคู่ก็คนน้องก็ซนนะครับแล้วคนพี่ก็ แบบว่า เงียบเงียบหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ ตอนนี้มาถึงเวลานี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เจอกับ เด็กสองคนนี้อีกเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเขา เป็นมาอย่างไงนะครับ ครับก็ทีนี้ก็มา ถึงเรื่องผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับผมได้ก็ไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เป็นคนจังหวัดน่านนะครับ เป็นคนจังหวัดน่าน ก็พบกันแล้วก็พูดคุยถูกอก ถูกใจกันแล้ว ก็มีเพศสัมพันธ์ด้วยกันนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นเขาก็ยังไม่มีท้องไม่มีอะไรนะครับ ก็ผมก็ไปหาเขาบ่อยนะครับไปหาเขาบ่อยก็อาทิตย์หนึ่งบางที ครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็ พอคบกันได้สักพักหนึ่ง สัก ก็หลายเดือนอยู่นะครับก็ ผมก็บอกเขาว่า ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องคุมนะครับก็ เราก็อยากจะมีลูกอีกนะครับก็ แล้วก็ ตัวน้องเขาก็อยากจะมีลูกเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับ ก็เลยโอเคก็เลย คบกันแบบนี้อยู่ อยู่เรื่อยมานะครับจนหลายเดือนผ่านไปเขาก็ มีท้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าก็โอเคก็ปล่อยให้ท้องไปแล้วก็เดี๋ยว ถ้ายังไงก็มาคลอดที่กรุงเทพ ช่วงนั้นผมยังอยู่ที่ สามยอด ร้านปิงปองนะครับก็เคยพาเขามาอยู่แล้วก็ เคยพาเขามาอยู่แล้วก็เห็นว่า มันพอจะพักมันจะพอจะพักได้แล้ว ก็บอกให้เขาพัก ที่นี่แล้วก็ถ้าพูดถึงว่าท้องใหญ่แล้วก็ ไปคลอดที่โรงพยาบาลกลางเนี่ยมันก็ใกล้ดีมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เขาก็มาอยู่ ไม่กี่วันนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ กลับไปแล้วก็ไปไปมาๆนะครับเขาก็ ช่วงที่เขาเริ่มท้องหรือว่าก่อนท้องอะไรไอ้ก่อนที่จะเริ่มรู้จักกันเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอยู่กรุงเทพพักกับเพื่อน พักอยู่กับเพื่อนใช่ไหมพักอยู่กับเพื่อนเขา แล้ว ก็ผมก็ไปหาเขาแล้วก็แบบไปไปมาๆพอไปหาเขาพอนั้นเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างกลับเขาก็กลับไปอยู่ห้องกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พอผ่านมาหลายเดือนท้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับผมก็ให้ค่าใช้จ่ายเขาไป ก็เดือนนึง ก็น่าจะประมาณ10,000ได้นะครับ ก็ให้เขาไปอยู่ แล้วก็พอท้องผ่านไปได้สักน่าจะ6-7 เดือนแล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะกลับบ้านนะครับ เขาจะกลับบ้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็จะไปคลอดที่บ้าน จะไปคลอดลูกที่บ้านนะครับ ก็ โอเคผมก็ตามใจเขานะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ เขาก็กลับไปอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็โทรคุยกัน <coughs> ก็โทรคุยกัน แล้วก็เขาก็บอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งก็ ตอนนั้นท้องใหญ่เขานั่งมอเตอร์ไซค์ ของเพื่อนหรือน้องเขาก็ไม่รู้ก็ขับไปแล้วก็ไปล้มลง ก็ เคราะห์ดีที่ว่าเด็กในท้องไม่เป็นอะไรนะครับ แล้วเสร็จแล้ว พอเวลาผ่านไปสักประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยแล้วเขาก็โทรมาบอกอีกครั้งนึงว่าก็คลอดแล้วนะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมคลอดก่อนกำหนดนะครับเขาก็บอกว่าก็คลอดก่อนกำหนดประมาณ ประมาณเดือน2เดือนอะไรเนี่ยนะครับแต่ก็ส่งรูปมาให้ดูว่า เด็กก็ยังก็ปลอดภัยอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี นะครับก็ส่งรูปมาให้ดู นะครับ ก็พอหลังจากนั้น ผ่านไปน่าจะ2 เดือนหรือไงพอเขาอยู่ฝ่ายเสร็จเขา ก็ลงมากรุงเทพนะครับลงมากรุงเทพแล้วเสร็จแล้วก็ลูกก็ให้แม่เขาเลี้ยงอยู่ที่น่านนะครับ แล้วเสร็จ แล้วก็ ผมก็ถามว่าเอาแล้ว ลูกเนี่ยลูกที่คลอดออกมาเนี่ยตกลงเขาใช้ชื่ออะไรเขาบอกว่าจะ ใช้นามสกุลใช้ชื่อพ่อเป็นใช้ชื่อพ่อของเขาเนี่ยเป็นพ่อ นะครับเป็นพ่อ แล้วผมก็นึกในใจเอ๊ะทำไมเขา ทำแบบนี้ก็ เลยคิดว่า เขาคงจะอยากได้ลูกแต่เขาคงจะไม่อยากได้ผมนะครับผมก็เลย ไม่ได้ไปเซ้าซี้อะไรนักนะครับก็ได้แต่สงสัยว่า ก็ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นนะครับผู้หญิงคนอื่นก็ อยากจะ มีลูกก็อยากจะ มีลูกก็อยากจะอยู่ใกล้ลูกใกล้พ่ออะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ แต่นี่เขากลับ ว่าเขาจะเอาลูกแต่เขาไม่เอาพ่อ เขาไม่เอาผมเนี่ยผมก็นึกในใจนะครับ แล้ว ก็คิดไปคิดมาก็เอ๊ะ หรือว่าคนนี้หรือว่าเด็กคนนี้จะใช่ลูกผมหรือเปล่าเพราะว่า ระหว่างที่คบกันเนี่ยก็แบบว่าไปไปมาๆนะครับก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันประจำนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันประจำตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วผมพอเขากลับมาครั้งนี้ ผมก็ถามว่า ถ้ากลับมาครั้งนี้เนี่ยแล้วก็ จะมาอยู่ด้วยกันเลยได้ไหมหรือว่า จะอยู่แบบไปไปมาๆอย่างนี้อีกใช่ไหม แกก็บอกว่าขออยู่แบบไปไปมาๆอย่างนี้อีกผมก็เลยบอกว่า ถ้าจะอยู่ในลักษณะนี้ผมก็ไม่เอาละ ก็เลยเลิกติดต่อกันนะครับก็เลย เลิกติดต่อกันสำหรับน้องคนนี้นะครับ แล้วผมก็มาคิดว่า ถ้าถึงยังไงถ้าไม่ใช่ เลือดเนื้อเชื้อไขของผมเนี่ยก็แต่ผมก็ยอมรับได้ถ้าหากว่าเด็ก อยู่ในความดูแลของเรานะครับ เราก็ยอมรับได้ แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่กลับว่าพอคลอดแล้วก็เขาก็เอาไปอยู่บ้านก็ให้พ่อแม่เขาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย ก็อยู่ไม่นานก็ อยู่ไม่นานก็เลิกติดต่อกันนะครับเลิกติดต่อกันเขาก็ใจเด็ดนะครับเขาก็ใจเด็ดไม่มาคอยตื้อไม่มาคอยว่าโน่นนี่อะไรก็อาจจะเนื่องจากว่า ทางพ่อแม่เขาก็อาจจะว่า มี ไม่ใช่ว่าเป็นคนยากจนอะไรนักหนานะครับก็เลยผมก็เลยคิดว่าเขาคงต้องการลูกแต่เขาไม่ต้องการ ผม ซึ่งเป็นพ่อหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับมาจนบัดนี้นะครับ มาจนบัดนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิง อีกคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับเรื่องนี้ก็ผ่านมา น่าจะหลายปีน่าจะ 7-8 ปีอะไรถ้าพูดถึงว่านั้นพูดถึงเวลานี้เด็กก็น่าจะโตแล้วนะครับแต่เขาก็ ไม่เคย เพราะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้พบ ไม่ได้ติดต่อกันแล้วก็ไม่ได้อะไรก็เลย เท่ากับว่าเลิกกันไปนะครับสำหรับคนคนนี้นะครับ ครับแล้วก็ยังมีหลายคนนะครับเดี๋ยว คอยฟังเรื่องราวกันต่อนะครับตอนนี้ก็มาฟังเพลงกันนะครับ ครับก็มาฟังเพลงของคุณ ทูลทองใจที่ขับร้องเอาไว้นะครับก็เป็นผลงานจากคุณพลพรภักดีนะครับ ก็ เป็น ผู้ประพันธ์ไว้คุณทูลก็เป็นผู้ร้องนะครับเธอรู้หรือเปล่านะครับ เธอรู้หรือเปล่าพี่เฝ้าแต่ปรารถนาอยากจะอยู่ใกล้ขวัญตาเหมือนดังที่ว่าอยู่คู่ราตรี อยากจะรักหวังใจใครฝากไมตรีอยากอุทิศชีพนี้ แด่เธอไว้เป็นเดิมพัน เธอรู้หรือเปล่าเป็นเงาติดตามนวลนางอยากจะจูบสองปรางสองบัวสรางเหมือนดังใจฝัน พี่คลั่งไคล้ เหมือนดังกระต่ายไม้จันโอ้จอมขวัญพี่จง เห็นใจโปรดได้ปราณี หากพี่ขาดเธอพี่คงสิ้นสุขทั้งชาติ เหมือนแดนฟ้าขาดดวงเดือนและดวงสุรี หากน้องไม่รักน้องจงได้สงสารพี่ น้องไม่ใย ดีก็ควรจะมีเมตตา เธอรู้ไหมว่าเวลาที่ผ่านเลยไป พี่คอยเจ้าเผยใจ เหมือนคนเป็นไข้ที่รอคอยยา หากว่าน้องเฉยเมยไม่เอ่ยวาจาพี่คงช้ำกว่าฟ้า นิราศขาดเดือนและดาว ครับต่อไปก็เป็นเพลง หยดหนึ่งของกาลเวลานะครับก็เป็นผลงานจากคุณกวีสัตตโกวิทนะครับ เพลงนี้ก็แต่งให้คุณธานินเป็นผู้ร้องนะครับเพลงนี้ ไม่ อยากให้มีพรุ่งนี้ไม่อยากให้มีวันเดือนปี ไม่อยากให้มีแม้เวลานาที มาบั่นชีวีให้คลอลงทุกวัน ไม่อยากให้มีจันทร์ฉาย ไม่อยากให้มีดวงตะวัน ไม่อยากให้โลกหมุนไปตามแกนมัน ไม่อยากจะหวัง กลางวันกลางคืน หยดหนึ่งของกาลเวลา ยอมเสียน้ำตายามรักลาสะอื้น ความรักมันหลับ หลับเสียลืมตื่น สุดฝืนความเก่ามาเล่าสะท้อนความหลัง ไม่อยากจะมีความรักไม่อยากจะมีแม้ความหวัง บนซากความจริงพบแต่ความชิงชัง ไม่อยากจะหวัง หยดหนึ่งของกาลเวลา ครับต่อไปก็เป็นเพลงกลิ่นปาหนันนะครับ ก็เป็นผลงานจากคุณสุทินเทสารักษ์นะครับ ก็ประพันธ์ไว้ให้ คุณธานินร้องนะครับเพลงนี้คุณธา ก่อนหน้าคุณธานินร้องก็มีนักร้องอีกคนหนึ่งร้องนะครับผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ละ แต่ผมได้ฟังของคุณธานินผมก็ชอบนะครับเพลงนี้ กลิ่นดอกปานัน เจ้าเอ๋ยก่อนกลิ่นนี้เคยซึ้งใจพี่ หลงรักเจ้าไว้นานปี ปลูกไว้ยังมีคนจอง ส่งกลิ่นปานเย้ยบุงา ดอกเด่นโสภารับจันทร์ส่อง สวยคล้ายดอกฟ้าจำลอง พี่ปองเฝ้าคอย เจ้าเด่นเป็นไม้ดอกต้องลม พี่อยากชมแต่บุญน้อย พี่ครวญพี่เพ้อคอย สูงลอยไกลฟ้ากว้าง อยู่ห่างมือขวาสุดสอย เฝ้าแต่หลงคอยเพ้อไม่สาง อ้อมคลายกลิ่นเนื้อนวลปราง แก้มนางพี่เอ๋ย ครับต่อไปก็เป็นเพลงเข็ดแล้วลพบุรีนะครับก็เป็นผลงานจากคุณ ประเทืองนะครับ ก็เพลงนี้ก็แต่งให้คุณนพดล เป็นผู้ร้องนะครับ ก็นึกถึงเรื่องราวของ เฮียคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ไปขอ สาวลพบุรีนะครับ ความรักของเราพบกันที่ลพบุรี เมื่อก่อนเคยรักกับพี่ เดี๋ยวนี้เธอเป็นของใคร เจ้าคงไม่รู้ว่าชู้ทำให้ช้ำใจ ข้าจึงต้องมองร้องไห้ ตัดใจจากน้องไม่ลง เคยรักกันมัน รักกันดังควันชีวี เหตุการณ์ที่ลพบุรี ชักพาให้พี่พะวง เชื่อในใจเขาจนรักของเรายิ่งงง ก่อนเคยเชยควันมั่นคง ไม่ลืมเลยเพราะใครแกล้งฉัน เมืองลพบุรีนี่เอ่ยไม่เคยคิดเลยว่าเราจะเลิกรักกัน แม่ซื่อแม่ชัก ทำให้ความรักเปลี่ยนผัน สาบานหน้าศาลพระการมาขาดสะบัน เพราะใคร เธอเพ้อรำพัน ทุกวันให้ฉันจงคอยเจ็บจนใจฉันลอย หลงคอยจนใจร้องไห้ ไม่อยากจะพบเมืองลพบุรีจนตาย วันเกรงจะช้ำมองไม่ เข็ดจนตายโอ ลพบุรี ครับก็มาที่เพลงของคุณ สุรพลนะครับ ก็แต่งให้คุณยงยุทธเป็นผู้ร้องนะครับ สัจจะ ชาวนานะครับเพลงนี้ ก็เป็นเพลงดังของคุณยงยุทธนะครับ พี่มันเป็นคนจน รถยนต์ก็ไม่มีจะขี่ มีแต่เกวียนเทียมควายชั้นดีอยากเอาไปให้ขี่ก็อายเหลือทนตรีดิ่งติ้งตริงตริงตริงติดตริงติดดิ่งติดตริงติดตริง รักน้องมาตั้งนมนานไถนาทำงานกลางแดดและฝน รักน้องถนอมน้องนักเป็นเพราะความรักพี่จึงยอมสู้ทน เห็นใจบ้างเถิดยอดรักอย่างงอนเลยนักแม่สาวหน้ามน ถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนพี่จะพาขวัญอ่อนไปขี่รถยนต์ตรีดิ่งตริงตริงติดตริงติดตริงติดติดติดตริงติดตริง พี่มันเป็นชาวนาน้องจ๋าอย่าได้คิดมองมน รักของพี่ซื่อสัตย์เหลือล้น ถึงจะจนไม่มีตึกก็อย่าไปนึกหวั่นเกรงตรีติงติดตริงติดตริงติดตริงติดติดติดตริงติดตริง คืนไหนเดือนหงายเต็มดวงพี่จะพาน้องควงร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้นไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนนั่งหลังทุยแทนเก่ง ถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอควงเขียวเกี่ยวแทนน้องเอง รักพี่ไม่มีเสื่อมคลายขอน้องจงเชื่อใจพี่เถิดอย่าเกรงรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกรักของพี่ไม่มีหลอนหลอกไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถเก่งตรีติงติดตริงติดตริงติดตริงตริงติดตริงติดตริง ครับต่อไปก็ผลงานจากคุณชายเมืองสิงห์นะครับก็เพลงนี้ก็แต่งให้คุณแมนเนรมิตเป็นผู้ร้องนะครับก็เป็นเพลง ดังของคุณ แมนเนรมิตที่ร้องเอาไว้นะครับชวนชมนะครับ เจ้าช่อชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยา การดายายซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทอมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อหม่อม หอมหวนชวนดอมแก้มแม่หม่อมชวนดอมเด็ดดม พี่เป็นคนจน หน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าช่อมาลี คนดีกลัวพี่อกตรมพี่เป็นชาวสวนน้องก็ชวนให้ชมให้พี่ฝันหวานเดี๋ยวก็ผ่านระทม ดาวน้อยลอยลมให้รักติดลมจมรักดักดาน โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชะอ่อน วันหนุ่มมือบอนวิงวอนออดอ้อนปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินมาหวานแม่คูณทูลหัวก็จะมัวลืมบ้านสวยเอ่ยนานนานจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าช่อชวนชม หน้าดมชื่นชมแก้มอิ่ม พี่อยากจะชิม รอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเก้อจะฝันจะหวานเดี๋ยวก็พาละเมอ เพราะไร เงินบำเรอคนซื่อคนเซ่อเธอหรือจะมอง ครับก็สำหรับเทปนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเวลามันใกล้จะหมดแล้วนะครับ คุณลุงวิชิตก็ขอขอบคุณ แฟนๆทุกท่านนะครับมิตรรักนักเพลงทั้งหลายที่ติดตามรายการนะครับ ก็ไว้พบกันในเทปต่อไปนะครับ